เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถนนแจ้งวัฒนะนายประเสริฐโอนพรัตน์วิบูลย์ค่ะรองประธานศาลฎีกาเจ้าของสำนวนพร้อมองค์คณะผู้พิพากษารวมเก้าคนไต่สวนพยานจำเลยนัดสุดท้ายคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เป็นโจทก์ยื่นฟ้องนายนพดลปัทมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสมัยรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นจำเลยฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ในกรณีที่นายนพดลลงนามในแถลงการร่วมไทยกัมพูชาฉบับลงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่สนับสนุนให้ประเทศกัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกโดยไม่ผ่านการพิจารณาของรัฐสภาไทย นายสิทธิโชคศรีเจริญทนายความของปปช.เปิดเผยภายหลังการไต่สวนเสร็จสิ้นว่านายกฤษไกรกิติ อดีตอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศได้มาเป็นพยานจำเลยขึ้นเบิกความเพียงปากเดียวเมื่อไต่สวนพยานครบทุกประเด็นศาลจึงกำหนดนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ สี่ กันยายนเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยให้คู่ความทั้งสองฝ่ายยื่นคำแถลงปิดคดีภายในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ค่ะ